เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
รอฉันด้วยค่ะรอฉันด้วยโอ๊ย
เร็ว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 
โอ๊ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วยค่ะช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาลที
โอ้ยเวลาหน้าสี่หน้าขวาอย่างเงี้ยไม่มีใครแค่มีอารมณ์พาเธอไปส่งโรงพยาบาลหรอก เว้ย
แต่ฉันโอ๊ย กำลังจะคลอดอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
น้องหนูเอ็งจะคลอดลูกเหรอ
โอ๊ย
โอ้ย ไม่ใช่เวลาไหมเนี่ยจะคลอดลูกตอนนี้เนี่ย โอ้ยภาระจริงๆเลยอ่ะลงไปเลยไป
เอ็งจะบ้าเหรอคนจะคลอดลูกจะได้ลงจากรถอะ
แล้วใครให้มันขึ้นมาบนนี้ล่ะรู้ก็รู้ว่าพวกเรากำลังหนีอยู่อ่ะแล้วถ้าเกิดโดนตำรวจจับได้เนี่ยพวกเราซวยกันหมดแน่
นี่คุณเป็นต่างด้าวเหรอ
ก็ใช่สิวะแล้วแกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะฉันแค่จะติดรถไปโรงพยาบาลอะ
โอ้ยถ้าไม่ใช่จะขึ้นมาทำไมวะ นี่เอามันลงไปเลยนะถ้าไม่อยากจะซวยอ่ะ
เอ็งอย่าโวยวายไปทำไมวะถ้าคืนจอดรถตอนเนี้ยไม่หวังตำรวจตามมาทันแน่ๆเลย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะหน้านี่ไปเลยนะอย่าทำตัวเป็นภาระไม่งั้นฉันจะเจอโยนลงไปแน่ เฮ้ย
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 โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ช่วยแล้วน้ำข้ามแตกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย จอดรถทำไมวะ
ข้างหน้ามีด่านตำรวจ
ฮะเอาไงดีเนี่ย
ฉันว่าพวกแกทุกคนเนี่ยลงจากรถฉันไปดีกว่านะเว้ยฉันไม่อยากซวยไปด้วย
เฮ้ยแกพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยผู้ใช้จ่ายเงินแกแล้วนะเว้ย
จ่ายเงินแล้วไงวะตำรวจดักล่อขนาดเนี้ยจะหนียังไงพ้น
เฮ้ยพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่รู้อ่ะยังไงแกก็ต้องพาพวกเราหนี
ถ้างั้นก็จ่ายมา2 เท่าฉันไม่อยากซวยเว้ย
จะบ้าเหรอ พวกเราจะจ่ายเพิ่มได้ไง เราไม่มีเงินจ่ายแล้ว
โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
โอ๊ย ในกระเป๋าฉันมีเงินอยู่10,000นะคะเอาไปได้เลยนะคะโอ๊ย
น้องหนู เอ็งไม่ใช่ต่างด้าวเอ็งจะมาจ่ายให้พวกข้าทำไม
นี่ป้าเนี่ยปราบเลยนะ เวลาอย่างเงี้ยเราจะเอาจุดรอดไว้ก่อน ไหนตาอยู่ไหนอ่ะ
โอ๊ย
นี่ไง นี่ไงฮะเจอแล้ว อ่ะเอาไป
รอแป๊บ
ฮ่า
โอ๊ย
เอานี่คุมไว้หมอบลงแล้วห้ามขยับ
คุยคุยคุย
จอดก่อนครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ขนอะไรมาครับเนี่ย ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับเชิญลงมาจากรถด้วยครับ
ครับครับครับ
แล้วนี่ขนอะไรมาครับเนี่ย
ก็แค่ขี้วัวนะครับ
ขออนุญาตตรวจนะครับ รบกวนเปิดท้ายกระบะให้ด้วยครับ
อย่าเปิดเลยครับก็แค่ขี้วัวจะเอาไปทำปุ๋ยคอกนะครับเดี๋ยวมันจะส่งกลิ่นเอา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะขอตรวจหน่อยนะครับ
ว1เรียกว2มีคนร้ายปล้นร้านทอง ขับรถสีขาว มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ ขอให้รีบสกัดด่วน ทราบแล้วเปลี่ยน
ทราบ รีบไปกันเถอะจ่า
ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ครับรีบไปเถอะครับเดี๋ยวจับคนร้ายไม่ทัน ตำรวจไปแล้ว
นึกว่าจะไม่รอดซะละ
ไปรีบขับรถไปต่อเถอะ
โอ๊ย โอ๊ย ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
นางหนู ขนม เอ็งแวะไปส่งนางหนูมันที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมนางหนูมันจะคลอดแล้ว
โอ้ย นี่จะให้พาหนีหรือจะให้พาไปโรงพยาบาลกันแน่วะเลือกสักอย่างสิเว้ย
เฮ้ย พาหนีสิวะ จะไปโรงพยาบาลทางโง่อะไรอ่ะ นี่อย่าโดนจับอะไรไง ไม่รู้อ่ะ ถ้าใครจะไปโรงพยาบาลนะเดินไปเองเลย แต่ถ้าใครจะหนีอ่ะก็ไปต่อ
โอ๊ยป้า ฉันไม่ไหวแล้วอะฉันจะคลอดแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
โถ่เว้ย งั้นออกรถเลยเดี๋ยวข้าทำคลอดเอง
โอ๊ยป้า
แล้ว
โอ๊ย
ไป
โอ๊ย โอ๊ยป้าช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ยป้า ไม่ไหวแล้วอะป้า ป้าช่วยฉันด้วย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พวกเองมาช่วยข้าหน่อย
โอ๊ย
โอ้ย ผ่านละจริงๆเลยโว้ยนี่
นางหนูเดี๋ยวป้านับ1 2 3เอ็งเบ่งเลยนะ1 2 3อีกที1 2 3 อีกทีเอา เด็กคลอดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
นางหนู เอ็งได้ลูกชาย
ลูกแม่ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ช่วยฉันทำคลอดอ่ะ
ถึงแล้ว
พวกเราถึงแล้วเว้ย <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วกระเป๋าอยู่ไหน ฮะ ถึงแล้วถึงแล้ว
นางหนู
โอ๊ย
โอ๊ยค่อยๆ
ไปรีบไปกันเถอะพวกเรา
เดี๋ยวแล้วนางหนูนี่ล่ะ
โอ้ป้าจะไม่สนใจอะไรอะ ทางคลอดก็ทำให้แล้ว ก็ปล่อยหาทางกะเองเหอะ
ป้าไม่ต้องห่วงหนูหรอกจ้ะเดี๋ยวหนูโทรให้สามีหนูมารับ ว่าแต่มีใครมีมือถือไหมจ๊ะ
เพราะเราอ่ะไม่มีหรอกมือถืออ่ะมีก็ขายเอาเงินมาจ้างคนขับรถพาหนีหมดแล้ว
แล้วทำไมพวกป้าต้องหนีด้วยล่ะจ๊ะ
พวกเราเป็นต่างด้าว โดนนายจ้างมันโกงเงิน แล้วมันไม่ต่ออายุบัตรให้พวกเรา มันต้องการกดเงินพวกเราพอพวกเราไม่ยอมอ่ะ มันก็ตัดหางพวกเราปล่อยวัด แล้วมันก็แจ้งตำรวจจับพวกเราพวกเราก็ต้องหนีกันแบบนี้แหละ
นี่ ทุกคนในที่นี้โดนนายจ้างโกงหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
เสร็จธุระฉันแล้วก็ทางใครทางมันอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวจ้ะพี่ พี่มีมือถือไหมจ๊ะ ฉันขอยืมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จะยืมมือถือฉันไปทำไมอย่าบอกนะจะโทรเรียกตำรวจ
ไม่ใช่จ้ะ คือฉันจะโทรให้สามีฉันมารับอะจ้ะ
แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไง
ทีนี้ให้ฉันยืมได้หรือยังจ๊ะ
ได้จ้ะได้จ้ะอยากโทรหาใครก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ
นี่เราจะไปกันได้หรือยังเนี่ย
พวกป้าไปก่อนเถอะจ้ะ ฉันอยู่ได้
ไม่เป็นไรป้าอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าสามีหนูจะมาเนี่ยถ้าไม่ได้หนูจ่ายเงินเพิ่มให้คนขับรถน่ะพวกเราก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
ฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนด้วยจ้ะ
ฉันด้วยฉันด้วย
เอ้า อะไรวะ ถ้างั้นตามใจพวกแกแล้วกันถ้าเผื่ออยากรอให้ตำรวจมาจับก็ตามสบาย เชิญไปก่อนแหละ บ๊ายบาย
ช่างมันเถอะ ข้าก็ไม่เคยชอบขี้หน้ามันเท่าไหร่เหมือนกันแหละ
ที่รัก นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะแล้ว คุณมาอยู่นี่ได้ไง
คือว่าฉันปวดท้องคลอดกระทันหันนะคะ ก็เลยติดรถคนพวกนี้มา แต่มารู้ทีหลังว่าพวกเขาเป็นต่างด้าวอะค่ะ
อะไรนะ
อย่าตกใจไปเลยค่ะ พวกเขาเนี่ยเป็นคนดีที่สำคัญนะคะ เขาทำคลอดให้ฉันด้วยค่ะ
ลูกพ่อ
บอยคะ คนพวกนี้ช่วยฉัน ฉันอยากตอบแทนพวกเขาบ้างอะค่ะ
คุณหมายความว่าไงอะ
คือคนพวกนี้โดนนายจ้างเก่าเอาเปรียบอะค่ะ ไม่ต่ออายุบัตรต่างด้าวให้ คุณช่วยหน่อยได้ไหมคะ
นี่หนูจะช่วยพวกป้าเหรอ
สามีฉันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างอะค่ะ แล้วก็รู้จักตำรวจอยู่บ้าง หนูคิดว่าสามีหนูเนี่ยน่าจะพอช่วยพวกคุณได้นะคะ
ได้สิครับ พวกคุณช่วยลูกกับเมียผมไว้อะผมก็จะช่วยพวกคุณเป็นการตอบแทน
ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆเลย
งั้นเดี๋ยวผมเชิญพวกคุณขึ้นรถเถอะครับ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจัดการเอง นะครับที่รัก
เย้ รอดแล้วเรา <laughs> ส่วนนั่นน่ะ ไอ้พวกโง่เอ้ยอย่าทำตัวเป็นคนดี ขอให้ตำรวจจับมันไปให้หมดเลยจะได้เลิกทำตัวเป็นคนดีสักที <sighs> สดชื่น ตำรวจ
เฮ้ยหยุด หยุด
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับคุณตำรวจ
พูดไม่ชัดแบบนี้ต่างด้าวแน่เลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ชัดเลยแบบนี้แหละ ต่างด้าวแน่นอน ไปโรงพักเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ต่างด้าวนะไม่ใช่ต่างด้าวไม่ใช่
ตั้มคะ คุณช่วยหยิบรองเท้าให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ไม่ใช่คู่นี้ค่ะตั้ม คู่เนี้ยฉันใส่จนเบื่อแล้ว ฉันอยากได้คู่อื่นค่ะ
แต่ผมว่าคู่นี้เหมาะกับคุณมากกว่านะคุณใส่แล้วดูสวยกว่า
จริงเหรอคะ คุณคิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันใส่คู่นี้ก็ได้
วันนี้คุณแต่งตัวสวยนะครับ จะไปไหนเหรอครับ
<laughs> พอดีว่าฉันนัดเพื่อนไว้อะค่ะ อาจจะกลับช้าหน่อยนะคะ
ตามสบายนะครับก็ถ้าจะให้ผมไปรับเมื่อไหร่ก็บอกนะ
ขอบคุณนะคะตั้ม แต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฉันกลับเองน่าจะดีกว่า ฉันไปก่อนนะคะ พี่เบย์คะ
กี้ มาแล้วเหรอจ๊ะ
ว่าแล้วเชียว
พี่ว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
เฮ้ยน้อง พี่ขอซื้อแว่นหมวกแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตน้องต่อได้ปะ
เฮ้ยบ้ามะเนี่ยพี่
พี่พูดจริง พี่ให้ 5,000 เอาไหม
เอาพี่ เอาไปเลยครับ พี่เอากางเกงด้วยไหมครับพี่
โอ้ยไม่ต้องว่าเกรงใจขอบใจมากน้อง
อาหารได้แล้วค่ะ
ทานเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
ผมขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
สั่งแค่น้ำเปล่าเนี่ยนะอะไรวะ
พี่เบย์คะกี้มีของขวัญจะให้ด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้โห
นี่ค่ะ
โห นาฬิกา หุ้ยสวยมากเลยอะกี้ขอบคุณมากๆนะกี้นี่รู้ใจพี่ที่สุดเลยอะ
ถึงกับขนาดซื้อนาฬิกาให้กันเลยเหรอวะ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย กี้ นี่กี้อยากมาเจอผู้ชายคนอื่นเหรอ
พี่ตั้ม
กี้มีชู้เหรอฮะ
พี่ตั้ม พี่มาที่นี่ได้ไงอะ
พี่จะมายังไงมันไม่สำคัญหรอกกี้แต่วันนี้พี่ได้รู้ความจริงแล้วว่ากี้นอกใจพี่
ใจเย็นก่อนนะครับพี่คืออย่างนี้นะครับคือ เราสองคนเนี่ย ไม่ได้เป็นชู้กันนะครับ
ไม่ได้เป็นชู้กัน แล้วที่กอดกันหน้าร้านน่ะ ไหนจะนั่งกินข้าวด้วยกันอีกไหนจะนาฬิกาที่เป็นของขวัญอีกอะ
คืออย่างนี้ครับคือผมกับกี้เนี่ยเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
ฮะ ลูกพี่ลูกน้องกันเหรอ
อ๋อใช่ครับส่วนไอ้นาฬิกาเนี่ยครับ คือกี้เขาตั้งใจจะซื้อให้พี่เลยนะครับ ผมก็เลยมาซ้อมแสดงเป็นพี่อ่ะเพื่อที่จะเอาไว้เซอร์ไพรส์อะครับไม่มีอะไรมากหรอกครับ
จริงเหรอกี้
เออใช่ค่ะที่พี่เบย์พูดเป็นความจริงทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วทำไมกี้ไม่บอกพี่ดีๆล่ะว่าจะออกมาเจอลูกพี่ลูกน้องพี่จะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด
เออ
คืออย่างนี้นะครับคือกี้เนี่ยเขาตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ให้พี่อะครับเขาก็เลยไม่ได้บอกอะไรพี่ไว้อะครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้พี่เข้าใจผิดนะครับ
งั้นผมก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันครับที่เข้าใจผิด กี้ พี่ขอโทษนะกี้
ไม่เป็นไรค่ะพี่ตั้มคะเดี๋ยวพี่ตั้มกลับไปรอที่บ้านก่อนนะคะเดี๋ยวกี้คุยธุระกับลูกพี่ลูกน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวกี้ตามกลับไปค่ะ
ได้จ้ะ งั้นไว้ค่อยคุยกันที่บ้านเนาะ
ค่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ
โชคดีนะเนี่ยที่มันเชื่อที่พี่พูดทุกคำเลยอะ ผัวกี้นี่มันก็โง่ดีเหมือนกันนะโอ้โห เชื่อคนง่าย
โชคดีนะที่พี่ตั้มมันโง่อะไม่งั้นอะเราสองคนโดนจับได้แน่
กี้ เรื่องนี้เนี่ยกี้ต้องขอบคุณพี่นะที่พี่เนี่ยทั้งฉลาดทั้งมีไหวพริบเอาตัวรอดได้ดีขนาดนี้ฮะ
งั้น กี้ต้องให้รางวัลแล้วล่ะค่ะ
งั้นเอาเป็นว่า เราไปโรงแรมกันเลยไหมคะ กี้เนี่ยจะได้ให้รางวัลชุดใหญ่กับพี่เลย
ไปเลยไหมคะ
ไปเถอะจ้ะ
ชนค่ะ
ใครวะ
สงสัยจะเป็นพนักงานโรงแรมอะค่ะเดี๋ยวฉันไปดูแป๊บนึงนะคะ พี่ตั้ม
ลูกพี่ลูกน้องเหรอ ลูกพี่ลูกน้องมาทำอะไรแบบนี้กันที่โรงแรมด้วยเหรอ
รู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ
พวกคุณคิดว่าผมโง่มากสินะ
พี่ตั้ม พี่ตั้มพี่ทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โรงแรมเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าถ่ายนะคุณเฮ้ยไม่ได้นะคุณ
พี่ตั้มอย่าถ่ายนะพี่ฉันขอร้อง
ขอร้องกันเหรอ ทำไมอ่ะ อายเหรอ ที่ตอนทำทำไมไม่อาย
นี่คุณผมว่าคุณลบรูปนั้นเถอะนะถ้าเรื่องมันไปถึงที่ทำงานผมซวยแน่เลยอะ
พี่ตั้มกี้ขอโทษนะพี่ตั้ม กี้ผิดไปแล้วอะพี่ตั้ม กี้สัญญานะว่ากี้จะไม่ทำอีกแล้วอะตั้มให้โอกาสกี้นะ
ไม่ต้องมาสัญญาอะไรทั้งนั้น ต่อไปนี้กี้อยากทำอะไรก็ทำเพราะพี่กับกี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกต่อไป
พี่ตั้ม
พี่จะหย่า และสองคนนะเตรียมตัวดังได้เลยทำอะไรไว้ก็รอรับผลกรรมแล้วกัน
พี่ตั้มพี่ตั้มกี้ขอโทษพี่ตั้มพี่ตั้ม
โอ้ย นี่กี้ไหนบอกว่ามันโง่ไงแบบนี้พี่ก็ซวยอะดิ
โอ๊ย ฉันจะไปรู้ไหมล่ะฉันก็ซวยไม่ต่างจากพี่หรอก
ไม่ดีวะเนี่ย